เฮ้ย ชีวิตฉันมันจะอะไรกันนักกันหนาทำอะไรก็ผิด คนก็มองไม่ดี โลกก็ไม่เข้าใจ ฉันนี่มันน่าสงสารที่สุดเลย
อ้าวโยม มาถึงก็ทุกข์เลยเหรอ วันนี้แดดยังไม่ทันร้อนเลยนะโยม
เณรจ้าความทุกข์มันไม่ต้องรอแดด มันมาเอง
โยมจินตนา ใจเจ้าหนักหรือถุงของฝากหนักกันแน่
ของฝากเบาค่ะ แต่ใจหนักเป็นกิโล
อืม งั้นวางลงหน่อยไหมล่ะโยมจินตนา
โยมจินตนา เจ้ารู้ไหมว่าทุกข์มันเกิดที่ไหน
เออ มันเกิดจากคนค่ะ คนทำให้ฉันทุกข์หมด
อาจารย์ครับ ถ้าทุกข์เกิดจากคน งั้นเราต้องไปอยู่ดาวอังคารไหมครับ
เณร ถ้าใจยังเหมือนเดิม ไปดาวไหนก็ทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ้าว แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะคะอาจารย์
ทุกข์เกิดจากใจที่ยึด ใจอยากให้คนชม ใจอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คิด ใจไม่อยากให้ผิด เพราะสิ่งที่อยากไม่ได้ ก็มัดตัวเองด้วยความคิดจนแน่นซะยิ่งกว่าปลาร้า
โอ้โห พระอาจารย์พูดซะเห็นภาพเลยค่ะ